สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็พบกับช่อง Pearypearl ทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่มอีกแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปที่เราจะมา เล่า ไม่เชิงเล่าดิ เขาเรียกว่าไงอะ แบบว่า พูดถึงคนที่ชอบสายมูเตลูนะคะ ที่แบบว่าชอบมากๆ แล้วก็ชอบการดูดวงด้วยคลิปนี้ คือจริงๆอะเราเป็นคนที่มูเตลูมากๆ ค่อนข้างที่จะชอบเรื่องการไหว้การแบบว่าดูดวงอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ถึงขั้นงมงายอะ ทุกคนเข้าใจไหม คือเราจะมีแบบว่าสเปซนิดนึงว่าโอเค อันนี้โอเคทำ อันนี้โอเค รู้สึกว่ามันเยอะเกินไปเราก็จะไม่ทำ คลิปนี้เราเลยขอจะมาแชร์เรื่องการดูดวงก่อนดีกว่า แล้วขอจะมาแชร์หมอดูคนหนึ่งที่เราดูแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบมากๆนะคะ ก็คือหมอเดีย ถ้าใครอยากได้ contact หมอเดียเนี่ย เดี๋ยวทักเรามาหลังไมค์เนาะ ดี เอ็ม ทางไหนก็ได้ในช่องทางของเรา เดี๋ยวเราบอกว่ามาจากช่อง มาจากคลิปนี้ค่ะ อยากได้ contact หมอเดีย เรา เดี๋ยวเราจะส่งให้ เราไม่อยากขึ้น ขึ้น ขึ้นแบบว่า contact เลย เพราะว่าเราคุยผ่านไลน์เนาะ มันค่อนข้างจะส่วนตัวนิดนึง ก็ ไม่ได้ขออนุญาตหมอเดียก่อนว่าจะเอารูปหรือว่าเอา contact ไลน์อะไรเงี้ยเขามาลง ก็ขอเป็นกรณีทักมาส่วนตัวดีกว่า เดี๋ยวเราส่งให้นะคะ เราดูกับหมอเดียมาประมาณทุกๆปี ปีละหนึ่งครั้ง เพราะเรารู้สึกว่า ดูครั้งเดียวมัน มัน มันโอเคแล้ว คือจริงๆอะตามหลักจริงๆเลยนะ มันควรจะดูปีละสองครั้ง ก็คือ มกราสมมุติเนาะ มกราหมอก็จะดูไปประมาณหกเดือน แล้วพอหลังจากหกเดือนอะเราก็ค่อยดูอีกทีนึง เออ แบบว่าเหมือนดูครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลัง แต่ด้วยความที่เราอะดูกับหมอเดียแล้วเรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะตรงแล้วก็เป๊ะ แล้วก็ในระยะเวลาหนึ่งปีคือแบบว่าเหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นหมดเลยตามนั้น คือถึงขั้นว่าสามารถระบุได้ว่าประมาณช่วงเดือนนี้นะ จะ จะมีอันนี้เข้ามานะ เดือนนี้นะจะทำเป็นอย่างนี้นะ อีกเดือนนี้นะจะเป็นแบบนี้นะ เออ คือเรารู้สึกว่าเราชอบดูกับหมอเดียมากๆ เพราะว่าเหตุผลเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน เขาจะไม่ใช่คนที่แบบว่าพาเราไปในทางที่ไม่ดีอะ คือ แล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ให้คำตอบเราในทุกๆอย่าง เข้าใจไหม เออ อาจจะฟังแล้วดูงงๆนะ ยกตัวอย่างเช่น สม- สมมุตินะว่าเขาจะบอกเราว่า เออ เดี๋ยวอีกประมาณสัก สอง สองเดือนจะมีคนมาชวนไปทำงาน อ่ะ สมมุติ แล้วก็ถามว่าไปดีไหมก็ดี แต่ถามว่าอยู่ต่อดีไหมก็ดีเหมือนกัน อันนี้ก็ให้เราลองไปตัดสินใจดูว่า เออ สิ่งที่เขา offer ขึ้นมาจากที่เก่า หรือสิ่งที่เขา ที่เก่ามีแล้วที่ใหม่ไม่มีเนี่ย เราเลือกที่จะอยู่ตรงไหนแล้วเราสบายใจมากกว่ากัน ให้เอาหลักความสุขเป็นหลักในการเลือก เออ เนี่ย ด้วยประโยคเนี้ยเราเลยรู้สึกว่าเราชอบดูกับหมอเดียมาก คือเขาไม่ได้บอกว่าเฮ้ยต้องไป เฮ้ยไม่ควรไป แต่เขาบอกว่าทั้งไปทั้งอยู่มันก็ดีแล้วไม่ดี แล้วก็ให้เราเอาเอาตัวเราอะเป็นหลัก เอาความสุขเราเป็นหลัก เพราะว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอะ ถ้าเรามีความสุขอะ เราก็จะพร้อมที่จะทำงานเต็มที่กับมัน ซึ่งเนี่ยมันทำให้เราอะรู้สึกว่าเราอะชอบหมอเดียมากๆ แต่อันเนี้ยเพื่อนๆจะบอกว่าเอ้ย ก็เพราะว่าดวงมันบอกไงว่าอยู่ก็ดีไม่อยู่ก็ดี เราจะยกตัวอย่างบางเรื่องที่รู้สึกว่ามันแย่ขึ้นมานะ สมมุติเออเขาก็จะมีเรื่องที่เตือนเราเหมือนกันว่าเออ เดี๋ยวจะมีเรื่องไม่ดีเข้ามานะ เป็นเรื่องแบบนี้แบบนี้ในเดือนนี้ ไม่ต้องกังวลวิธีแก้มีอะไรบ้าง คือเขาจะบอกวิธีแก้ที่ไม่กระทบกับเจ้ากรรมนายเวร ทุกคนเข้าใจไหม คือสมมุติว่าสมมุติว่ามีเดี๋ยวอีกประมาณสมมุตินะ อีกสองเดือนเนี่ยจะมีอุบัติเหตุสมมุติ เออ ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่ามันแก้ไม่ได้ ทำยังไงมันก็ต้องมีอยู่ดีอุบัติเหตุ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร แต่วิธีแก้คือหมั่นทำบุญเยอะๆ สวดมนต์ เออ ถวายสังฆทาน อวยพรให้กับ เออ เจ้ากรรมนายเวร เออ ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร เคราะห์นั้นที่เราจะต้องเจอในอีกสองเดือนน่ะ คือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ายังไงก็ต้องเจอ แต่มันจะเบาลง เออ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า มันอยู่ในโลกแห่งความจริง เป็นหมอดูที่เราดูและเราดูมาตลอด เพราะว่าทุกครั้งที่เราดูกับหมอคนอื่นน่ะ เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่โลกแห่งความจริงอะ แต่หมอเดียทำให้เราอยู่ในโลกแห่งความจริง ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราหลีกเลี่ยงมันไม่ได้หรอก มันเป็นวัฏจักรของกรรม เออ แต่เรามีวิธีทำให้มันบรรเทาลงได้ อย่างอาจจะอุบัติเหตุถึงขั้นขาหักสมมุตินะ แต่ถ้าเราทำตามที่เขาบอกอย่างเงี้ย อาจจะเปลี่ยนจากขาขาหักเป็นแค่ขาแพลง เออ มันต่างกันนะทุกคนว่าแบบมันก็คือกรรมเหมือนกันยังไงเราก็ต้องเจอเหมือนกัน แต่แค่สิ่งที่เราได้รับมันต่างกัน เออ คือแล้วเรารู้สึกว่าเราเราชอบมาก เราชอบดูกับหมอที่ ที่ไม่ได้แนะนำให้เราไปทำในเรื่องที่มันแย่ อย่างเช่นแบบ คือไม่ได้แนะนำเราไปบูชาหรืออะไรที่มันรู้สึกว่ามันเกินตัว คือหมอดูคนเนี้ยเขาไม่เคยบอกเลยว่าให้เราไปซื้ออันนั้นมานะ ไปทำแบบนี้มานะ ต้องอย่างนี้นะ คือเขาจะบอกเราแค่หลักๆเลยคือสวดมนต์บ่อยๆ หมั่นทำบุญ ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ทั้งที่ทำงาน ที่บ้าน ไหว้พ่อแม่ แล้วก็อะไรที่เราทำแล้วรู้สึกว่าสบายใจก็ทำ ถ้ามันไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่น คือเนี่ยเรารู้สึกว่าเราดูแล้วเราเราแฮปปี้มากๆ เพราะว่าเราอะก่อนหน้าที่เราจะมาเจอหมอเดีย ก็บอกตามตรงว่าเราก็เคยดูกับหมอคนอื่น ก็ไม่ได้บอกว่าหมอคนอื่นไม่ดีนะ แต่เราแค่รู้สึกว่าเขาไม่ได้ไม่ได้แนะนำเราอะในการที่เราจะแบบว่า เอ่อปฏิบัติตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเขาจะแบบ ให้เราไปทำในในสิ่งที่เรารู้สึกว่าบางครั้งมันก็เกินตัวมากกว่าเราอะเออเกินตัวที่เราจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคหมอเดียเป็นหมอที่เรารู้สึกว่าเราดูมาตลอดนะคะถ้าใครอยากได้ contact หมอเดียเนี่ยสามารถ inbox มาได้คือเราบอกก่อนว่าที่เราทำคลิปคลิปเนี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเราประทับใจมากๆเราไม่ได้ค่าอะไรเลยจากหมอแล้วคือเราอะอยากแชร์ว่าเออมีหมอดูที่ค่อนข้างที่จะจริงใจกับเราแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากแชร์ต่อเผื่อใครที่เป็นสายมูสายชอบดูดวงอย่างเงี้ยเราเชื่อเลยว่าหมอเดียเป๊ะมากๆแน่ๆเพราะว่าจากการที่เราดูมาหลายครั้งอะค่อนข้างที่จะเป๊ะบอกเดือนเป๊ะอะไรจะเกิดขึ้นในเดือนไหนแล้วคือมันตรงมากๆแต่มันก็มีบางครั้งเหมือนกันนะที่เราไม่ตรงอย่างเช่น เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะเกิดแบบนี้ขึ้นแต่เรารู้วิธีแก้แล้วไงว่าโอเคเราจะทำยังไงเหมือนเรารับฟังไว้แล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงไม่ให้เดือนเนี้ยมันเกิดแบบนี้เราก็แก้ตั้งแต่ต้นเดือนซะซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้ตรงตามเพราะว่าเราแก้มันแล้วเรารับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าแล้วต้องบอกก่อนว่า ก่อนที่จะดูอะเขาจะ เขาจะให้เราสวดมนต์ก่อนเนาะเพื่อเพื่อแบบว่าเพื่อเพื่อเหมือนแบบว่า เปิดทางขอแบบว่าขอเจ้ากรรมนายเวรเพื่อเปิดเปิดเปิดช่องทางให้แบบว่าเขาได้รู้ได้สัมผัสถึงดวงเรานะคะก็ค่อนข้างที่จะแม่นเหตุผลทริคเล็กๆน้อยๆที่อยากแชร์เนาะว่า อะไรที่ที่ทริคสำหรับคนที่ไม่เคยดูดวงแล้วแบบว่าเฮ้ยต้องเตรียมตัวยังไงดีอย่างแรกเลยคือจดคำถามจดว่าอยากจะถามอะไรอยากจะถามเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเรื่องที่ทำงานเรื่องสุขภาพเรื่องแฟนจดไว้ในกระดาษแล้วตั้งสติเยอะๆแล้วค่อยๆถามไปทีละเรื่องแล้วก็ถามให้ตรงประเด็นอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะเสริมคือหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเทวดาประจำตัวเราเป็นใครเป็นอะไรยังไงคือบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้มาบอกเราตรงๆหรอกว่าคนนี้คือเทวดาประจำตัวแต่มันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคคนนี้แหละคือเทวดาประจำตัวเราเรารู้แล้วว่าคือคนนี้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าถามได้เราก็อยากให้ถามเพราะว่าบางครั้งเขาก็อยากอยากอยากอาจจะอยากบอกเราว่าเขาคือเทวดาประจำตัวเราบางครั้งเขาก็ไม่อยากบอกแต่เขาจะจะมีอะไรนิดหน่อยอ่ะเออให้เรารู้ถ้าถามได้เราแนะนำให้ถามเพราะว่าการที่เรารู้แล้วเรา เหมือนสมมุติว่าเรารู้ว่าเทวดาประจำตัวเราท่านเป็นใครเป็นอะไรยังไงเป็นองค์เทพองค์ไหนหรือเป็นพระองค์ใดอะไรอย่างเงี้ยและถ้าเราทำบุญไปให้ท่านเยอะๆอุทิศส่วนกุศลไปทำบุญไปกล่าวถึงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันมันเป็นผลดีทำให้ท่านอาจจะแบบว่าดูแลเรา offer เราให้มันดีมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ถ้าเป็นไปได้เราเราอยากให้ทริคเล็กๆน้อยๆก็คือการตั้งสติเยอะๆแล้วก็จดถ้าอะไรที่มันไม่ดีฟังมาแล้วมันไม่ดีให้ถามกลับกับหมอดูเลยว่าแล้ววิธีแก้มันคืออะไรคะเช่นสมมุติเขาจะบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวอีกสองเดือนจะโดนไล่ออกนะ เราก็ถามเขาไปเลยเราไม่ใช่แบบว่ามานั่งเศร้าว่าเอ้ยทำใจแล้วว่าอีกสองเดือนจะโดนไล่ออกเราควรถามวิธีแก้ไปว่าเออวิธีแก้มันมันเป็นยังไงคะมันควรจะแก้ยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเออลองถามเขาไปถ้ามันแก้ไม่ได้จริงๆก็ ไม่ต้องนอยสิ่งที่เราได้จากการดูดวงคือเราจะไม่นอยและเราจะกลับมาตั้งสมาธิตั้งสติกับการใช้ชีวิตสมมติว่าเรารู้อยู่แล้วว่าอีกสองเดือนเราจะโดนไล่ออกใช่ปะเราก็จะโอเคงั้นฉันควรหางาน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 ช่วงระหว่างสองเดือนนี้หางานแล้วก็ทำงานปัจจุบันให้มันดีที่สุดดีมากๆอาจจะดีกว่าเดิมเลยด้วยซ้ำอ่ะมันอาจจะเปลี่ยนดวงเราว่าเฮ้ยพอเขาเห็นว่าเราทำงานดีอีกสองเดือนเขาอาจจะไม่ได้ไล่เราออกก็ได้เอออะไรอย่างเงี้ยคือ พยายามดูให้มันเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตอย่าดูเพื่อให้มันมาตัดสินในชีวิตเราอย่าดูแล้วแบบนอยแล้วเป็นไปตามทางที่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 มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราเราเป็นคนนึงที่เราดูแล้วมันให้มันเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตแต่ เรารู้สึกว่าชีวิตฉันฉันเลือกเองเพราะฉะนั้นฉันดูแค่เป็นแนวทางเฉยๆเหมือนเราขอเรื่องรู้อนาคตก่อนสักนิดนึงแล้วเราก็มาปรับในทางเดินของเราที่เรารู้สึกว่าโอเคมัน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 เข้ากับเราแต่ก็อย่างที่บอกเนาะบางเรื่องมันเกี่ยวกับวงจรของกรรมเราก็อาจจะไม่สามารถที่จะแบบว่าบังคับมันได้แต่เชื่อไหมทุกคนถ้าทุกคน เราอะดูกับหมอเดียเราทริคที่เราบอกก็คือเราจะจดคำถามไว้ในกระดาษเนาะตอนก่อนที่จะดูว่าเราจะ list ไว้เลยเป็นข้อๆว่าเราอยากจะถามเรื่องอะไรบ้างเชื่อไหมว่าข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอะตอนที่เราดูกับหมอเดียคือเขาสามารถเราเขาเขาเหมือนเขาเห็นกระดาษที่เราจดอะว่าเราจะถามอะไรคือเขาแบบสมมติว่าสมมตินะเราจะถามเรื่องอาจะแต่งงานเมื่อไหร่คะอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาสามารถ พูดออกมาโดยที่เราไม่ต้องถามอะทุกคนเข้าใจปะคือเขาว่าอ๋อจะถามเรื่องแต่งงานเหรอเอ้ยยังไม่ได้แต่งหรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามันคือทุกอย่างที่เรา list ไว้สิบข้ออะคือเขาเรียงตอบให้เราเหมือนเขารู้เลยว่าเราจะถามอะไรสิบข้อเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์เหมือนกันเนาะที่เราแบบว่าไม่ไม่ไม่สามารถที่จะหาคำตอบกับมันได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออก็ ประมาณนี้คลิปนี้เหมือนแบบว่ามาเมาส์ถ้าใครที่อยากได้คอนแทคเราบอกก่อนว่าไม่ต้องบอกว่ามาจากช่องเราเพราะว่าบอกไปยังไงมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมามันไม่ได้ส่วนลดมันไม่ได้อะไรคือเราแค่รู้สึกว่าเราอยากแชร์คนที่เราแบบว่ารู้สึกว่าเราดูแล้วเขาโอเคมากๆแล้วเขาแบบว่าพาเราทำแต่ในสิ่งที่ดีๆไม่ผิดศีลไม่ผิดเอ่อจริยธรรมไม่ผิดธรรมเนียมไม่ผิดอะไรเลยแล้วคือทุกอย่างมันดีกับตัวเรามากๆเราก็เลยอยากแชร์หมอดูคนนี้นะคะให้กับทุกคนเนาะถ้าใครแบบว่าเอ้ยอยากลองดูบ้างเอ้ยจะแม่นสักแค่ไหนเรารู้สึกว่าเออลองลองลองไม่ขอแต่ว่าบอกก่อนว่าคิวหมอเดียค่อนข้างที่จะเยอะมากๆอย่างเราเราจองต้นต้นเดือนมกราเงี้ยกว่าเราจะได้ดูคือก็เกือบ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 มีนาคือคิวเขาก็ค่อนข้างจะยาวมากๆนะคะแล้วก็เขาก็รับดูเนี่ยวันหนึ่งไม่กี่คนเออก็คลิปนี้ประมาณเท่านี้เป็นการมาเมาท์มามอยหมอดูกันว่าแบบสำหรับคนที่ชอบสายมูมากๆนะคะว่าเออเรามีหมอดูที่แบบว่าโอเคนะจะมาแนะนำก็ถ้าใครชอบคลิปแนวแนวสายมู เรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่เขาค่อนข้างที่จะมูมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้ลึกรู้จริง แบบยิ่งกว่าทีวีพู <laughs> คือเขาน่าจะแบบว่าเป็นสายขาวเลยสายทำบุญอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทุกคนชอบนะ คอมเมนต์บอกมาได้เดี๋ยวเราจะพาเขาเข้ามาอยู่ในคลิปด้วย คือเขาค่อนข้างที่จะมีความรู้เรื่องการมูอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราจะพาเขาแบบว่ามาเปิดโลกของของของช่องเราดูว่าแบบเออทุกคนชอบเรื่องสายมูไหม คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกๆวันศุกร์ มาดูกันว่าเราจะมาทำ how to อะไร คลิปนี้ขอเป็นคลิปหนึ่งที่สนองนี้ตัวเองไม่ทำเกี่ยวกับความสวยแต่ทำเกี่ยวกับเรื่องความชอบของตัวเองนะคะ ก็อย่าลืมติดตามคลิปเรานะคะ ทุกๆวันศุกร์เวลาสองทุ่มที่ช่อง PEARY PEARL เหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย